พ่อเจ้าคะ โดยปกติดิฉันจะต้องทานอาหารเย็นอยู่เสมอ แต่พอมารับศีลแปด ตรงที่ซอยสายลมแล้วกลับไปบ้านกินข้าวไม่สะดวกเจ้าค่ะ ทำยังไงดีไม่รับก็กลัวหลวงพ่อข้ารับไปแล้วกินข้าวไม่ได้วะไง
แต่ว่าเขาให้รับเฉพาะที่จะเดินกรรมฐานนี้ เลิกแล้วก็รักษาแค่ศีลห้าก็พอ ก็เอางี้สินะ
ยังไงครับหลวงพ่อครับ
ถ้ากินข้าวเย็นนะขาดใช่ไหมกลับไปแล้วรอบก็ร้อนนะ ว่าเวลาจะเดินกรรมฐานนั่งสมาทานศีลแปดเพราะเป็นศีลพรหมจรรย์
ครับครับ
ว่ากรรมฐานเป็นพรหมจรรย์ใช่ไหมอันนี้ความจริงก็บอกบ่อยๆถ้าเลิกแล้วเราก็กินข้าวได้รักษาช่วงขณะเวลานี้เท่านั้นเอง
ครับครับ
ถึงแม้ว่าเวลาประเดี๋ยวเดียวแล้วเราทำจิตบริสุทธิ์
ครับครับ
อันนี้อานิสงส์สูงมากจะช่วยอานิสงส์ตัวเองนะทุกคนนะ
ครับครับ
กลับไปกินได้แค่ข้าวเย็นข้าวร้อน
อ๋อ ขอแต่เฉพาะเวลาปฏิบัตินั่นเอง
ใช่ใช่ต้องทำท่านนี้
โอ้ ของหลวงพ่อดีนะศีลผ่อนสั้นผ่อนยาวได้
ไม่ถึงได้สั้นไม่ยาวไปก็แค่แปลห้าก็แค่ห้าแต่ว่ารักษาชั่วคราวได้
โอ้โห
ใช่ไหม
สะดวกแก่ผู้ปฏิบัตินะครับ